ครับสวัสดีครับวันนี้ก็มาตอบคำถามน้องๆนะครับจากเสียงชายแดนแฟนเพจบอกว่าตำรวจหญิงกับตำแหน่ง เวลาเราสอบได้แล้วก็ไปเรียนจบการศึกษาออกมาแล้วจะมีหน้าที่ทำงานอะไรบ้าง แต่ที่สำคัญนะครับก่อนที่น้องจะเข้าไปสอบ มี มีหลายคนนะครับบอกว่าเอ๊ะเขาเขาไปทำงานอะไร อยากจะเป็นตำรวจ แต่ว่ายังไม่ทราบในตำแหน่งหน้าที่การงานที่ตัวเองจะลงไปทำนะครับวันนี้พี่ๆจากเสียงชายแดนแฟนเพจนะครับก็นำรวบรวมเรื่องราวเหล่านี้มาเล่าสู่กันฟัง ถ้าเราจบแล้วนะครับ สายงานเกี่ยวกับตำรวจหญิงเนี่ย หากสำเร็จการศึกษาตามตามหลักสูตรแล้วนะครับถ้าเป็นนายร้อยตำรวจหญิงเนี่ย จะมาเป็นพนักงานสอบสวนก็มีหน้าที่ในการรับแจ้งความ ทำคดี ส่งฟ้องต่ออัยการนะครับส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นผู้ที่จบจากนักเรียนนายร้อย หรือว่าในเป็นสัญญาบัตรแล้วนะครับที่จะมาทำหน้าที่ในตรงนี้นะฮะเราต้องมีวุฒิด้วยนะครับส่วนมากก็นิติศาสตร์นะฮะสายสอบสวนนะครับ น้องจะไปเป็นพนักงานจราจรก็มีหน้าที่ในการอำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชนที่ใช้รถใช้ถนน จราจรหญิงก็มีเยอะนะครับทุกวันนี้ มาเป็นพนักงาน มาเป็นพนักงานสืบสวน ก็ทำหน้าที่ในการติดตามจับกลุ่มคนร้ายนะครับทั้งในเครื่องแบบนอกเครื่องแบบนะครับอันนี้ก็คือสืบสวนนะครับ จำให้ดีนะครับคำว่าสืบสวนกับสอบสวนนะครับจะต่างกันอยู่นะนะ อันนี้เขาก็จะมีพนักงานนะครับผู้ช่วย ผู้ช่วยนี่ก็จบม หก นะครับระดับสัญญาบัตรก็จะเป็นผู้ที่ทำหน้าที่สูงกว่าเรานะครับถ้าน้องมาในวุฒิม หก ก็จะเป็นผู้ช่วยไป พนักงานป้องกันและปราบปรามหรือตำรวจสายตรวจทำหน้าที่ในการตรวจตราพื้นที่ในการป้องกันเหตุและระงับเหตุก็เข้าจับกุมคนร้ายนะครับ นี่คือ ตำรวจนะครับตำรวจหญิงตำรวจชายที่ทำหน้าที่ในการ ป้องกันและปราบปรามนะครับ บางคนบอกว่าอยากจะมาสายปราบปรามปราบปรามที่เด่นชัดในวันนี้ก็จะมีกองร้อย กองร้อยน้ำหวานนะครับ สูงไปกว่านั้นก็จะเป็นพลร่มหญิงนะ ก็ศึกษาดูนะครับ อาจจะลงที่นครบาลเลยก็ได้ พนักงานพิสูจน์หลักฐานก็ทำหน้าที่ในการสืบหาวัตถุพยานที่เกิดเหตุเพื่อ หาสาเหตุการเกิดคดีแล้วก็ทำการจับกลุ่มคนร้ายนะครับ เราอาจจะมาอยู่ในตำแหน่งหน้าที่นี้ก็ได้ ตำรวจหญิงควบคุมฝูงชนนี่ไงครับกองร้อยน้ำหวานเนี่ย มีหน้าที่ในการควบคุมดูแล อำนวยความสะดวกให้กับฝูงชนในถิ่นต่างๆในที่ต่างๆนะครับเช่นว่าการแข่งขันกีฬาอาจจะมีม็อบอะไรพวกนี้นะครับเราก็ไป อำนวยความสะดวก ทำหน้าที่ตำรวจท่องเที่ยวนะครับก็มีหน้าที่ดูแลนักท่องเที่ยวตามสถานที่ต่างๆการท่องเที่ยวทั่วประเทศไทยเลยนะครับ เขาก็จะมีหน่วยงานมีกองกำกับอยู่ในระดับพื้นที่ อยู่ที่พัทยาอยู่ที่เชียงใหม่อย่างนี้นะครับ ยกตัวอย่างนะ เราอยากจะมาอยู่ในจุดนี้นะครับก็ต้องศึกษาหาข้อมูลแล้วก็ไปสอบตอนนี้กำลังพูดถึงหน้าที่อยู่ ครับบางหน่วยงานบางหน้าที่เขาก็ไม่ได้รับตำรวจหญิงนะครับ มาถึงตำรวจตระเวนชายแดนก็มีหน้าที่ในการป้องกันดูแลในเขตพื้นที่บริเวณตามแนวชายแดนเป็นหลัก ก็จะเห็นตำรวจตระเวนชายแดนเข้ามาในเมืองบ้าง นะครับไปที่กรุงเทพบ้างอันนี้ก็คือเขาจะไปให้การสนับสนุนในเมื่อหน่วยกำลังที่อยู่ในตรงนั้นไม่พอก็จะร้องขอจากตำรวจตระเวนชายแดนให้เข้าไปช่วยนะครับ แต่งานจริงๆของเขาก็คือหันหน้าออกชายแดนนั่นคือบ้านของตชดอยู่แล้วนะครับตามแนวชายแดนเป็นหลัก ตำรวจตรวจคนเข้าเมืองก็มีหน้าที่ในการสืบสวนป้องกันและก็ปราบปรามอาชญากรรมข้ามชาติของคนต่างด้าวเข้ามาในเมืองโดยผิดกฎหมาย มีค้ายาเสพติดมีกระบวนค้ามนุษย์ครบวงจรเลยครับตรวจคนเข้าเมืองนี่ก็งานเยอะเหมือนกันนะฮะแต่ว่าต้องเก่งภาษาอังกฤษหน่อยนะครับอันนี้เขาก็รับนะรับม หกนะครับ รับม หกขึ้นไปนะ ตำรวจฝ่ายอำนวยการครับที่น้องถามกันเข้ามานี่เขาก็จะเปิดสอบแล้วนี่นะครับ ตำรวจฝ่ายอำนวยการก็มีหน้าที่ในการสนับสนุนการทำงาน ในทุกหน่วยงานของตำรวจ ที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยครับมีมีมีทั้งหมดนะครับ จะมีฝ่ายอำนวยการ เราก็เข้าไปอยู่ได้ ทั้งหมดเลยนะครับเราจบมาเดี๋ยวเจ้านายเขาก็จะส่งไปนะฮะส่งไปอยู่ตามหน่วยต่างๆบางทีเราก็ร้องขอนะครับอยากจะไปอยู่ตรวจคนเข้าเมืองก็ นะครับฝ่ายอำนวยการเขาก็ถ้าเขาเปิดรับเราก็ไปได้นะครับ ตำรวจฝ่ายอำนวยการมีหน้าที่ในการสนับสนุนการทำงาน ในทุกหน่วยงานของตำรวจเนี่ยสำนักงานตำรวจแห่งชาตินี่แหละและก็เรื่องงานเอกสารทุกอย่าง เราก็ต้องรู้งานสารบัญด้วยนะครับงานการเงินงานสวัสดิการ แผนงานต่างๆของตำรวจเนี่ยใช่หมดเลยนะครับ งานหนังสือ <laughs> พูดง่ายๆว่างานหนังสือนะครับ นี่ก็คืออีกหนึ่งเรื่องราวนะครับที่น้องถามกันเข้ามาว่าบทบาทหน้าที่การทำงานของตำรวจมีอะไรบ้าง นะนอกจากนั้นก็ให้บริการพี่น้องประชาชนนะครับทุกคนก็ต้องเป็นอยู่แล้วนะแต่ที่นำมาบอกกล่าวเล่าขานในตอนนี้นะครับเพื่อเป็นการศึกษาเบื้องต้นนะครับว่ากรอบการทำงาน เจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับที่หนูจะเข้ามาสอบเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะฮะอันนี้ก็คร่าวๆนะครับให้ไปศึกษาเพิ่มเติมกันได้ขอให้โชคดีมีความสุขสวัสดีครับ